ภารกิจสุดระห่ำการต่อสู้กับเหล่าทรชนคนทำลายชาติจากนายร้อยตำรวจหนุ่มและผองเพื่อนผู้ผันตัวเองไปสู่การเป็นตำรวจตระเวนชายแดนในยุคก่อตั้งและต้องเผชิญภัยที่มองไม่เห็นทั้งจากอริราชศัตรูและการวางเฉยรวมทั้งความย่อหย่อนต่อหน้าที่ของเหล่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เอง รางวัลหนังสือดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จากคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินี่คืออีกหนึ่งสุดยอดผลงานจากศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นายตำรวจนักเขียนพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชร ลวสุดท้าย คำสั่งกรมตำรวจฉบับนั้นแม้จะเป็นสิ่งที่วีคาดหมายอยู่แล้วว่าจะต้องได้รับเข้าสักวันหนึ่งแต่ก็บรรจุข้อความที่เขาไม่ได้คาดคิด คำสั่งฉบับนั้นแต่งตั้งนายพันตำรวจโทพหลซึ่งเดิมดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดหนึ่งให้มาดำรงตำแหน่งผู้กำกับการตำรวจชายแดนที่วีรักษาราชการในตำแหน่งนั้นอยู่ วีเป็นคนที่พยายามกำจัดอคติทุกชนิดในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันเขาพยายามคิดว่ารองผู้กำกับการตำรวจภูธรหรือตำรวจหน่วยใดก็ตามอาจจะทำหน้าที่ผู้บังคับค่ายพระยอดเมืองขวางได้ดีดีกว่าเขาเสียด้วยซ้ำ แต่นายพันตำรวจเอกหนุ่มก็ยังอดคิดไม่ได้อยู่นั่นเองว่าถ้าหากการแต่งตั้งจะได้กระทำจากนายตำรวจชายแดนซึ่งดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับการซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากในกองบัญชาการตำรวจชายแดนผู้กำกับการใหม่ที่มาจากภายในกองบัญชาการตำรวจชายแดนน่าจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าผู้ที่ได้รับแต่งตั้งมาจากหน่วยอื่น อย่างน้อยที่สุดผู้กำกับการคนใหม่ก็จะไม่ต้องเสียเวลาทำความคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมงานระเบียบแบบแผนและสถานการณ์ วีจำไม่ได้ว่านายพันตำรวจโทพหลสำเร็จการศึกษามาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจเช่นเดียวกับเขาหรือไม่แต่ข้อนั้นไม่สำคัญสำหรับเขาวีเป็นคนไม่บ้าเหล่าบ้าสีตรงกันข้ามเขาเชื่อว่ากรมตำรวจจะได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลจากการที่มีนายตำรวจที่สำเร็จมาจากสถาบันการศึกษาต่างๆกัน ปัญหาตำรวจที่มีมาและลักษณะกว้างขวางสลับซับซ้อนถ้าได้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถในแขนงวิชาต่างๆกันมาช่วยกันขบก็อาจจะแก้ปัญหานั้นได้ง่ายและเร็วกว่าที่จะให้แต่เฉพาะนายตำรวจจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจเพียงคณะเดียวช่วยกันขบปัญหานั้น รองผู้บังคับการตำรวจชายแดนหนุ่มอ่านคำสั่งนั้นครั้งแล้วครั้งเล่าพยายามที่จะหาเหตุผลด้วยตนเองว่ากรมตำรวจแต่งตั้งนายพันตำรวจโทผู้นั้นมาเป็นผู้บังคับค่ายพระยอดเมืองขวางทำไม นายพันตำรวจโทพหลมีความรู้ความชำนาญพิเศษอย่างใดที่เหมาะสมกับตำแหน่งใหม่นี้ยิ่งกว่านายตำรวจชายแดนเช่นนั้นหรือ เขาไม่อยากจะคิดว่านายพันตำรวจโทพหลมาเป็นผู้กำกับการตำรวจชายแดนเขตนี้เพราะผู้มีอำนาจบางคนในกรมตำรวจปรารถนาจะให้เขาได้เลื่อนตำแหน่งอันจะเป็นเหตุให้ยศและเงินเดือนสูงขึ้นด้วยถ้าเพียงแต่เท่านั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องมาที่ค่ายพระยอดเมืองขวางไม่จำเป็นจะต้องมาเสี่ยงอันตรายในแนวรบภาคตะวันออกเฉียงเหนือตำแหน่งเท่าเทียมกันในจังหวัดอื่นหรือในส่วนกลางที่พระนครธนบุรีนั้นก็มีถมเถไป วีพลิกหน้ากระดาษแข็งในแฟ้มบรรจุคำสั่งไปด้วยความงุนงงเขาควรจะยินดีที่สุดที่ในที่สุดแล้วค่ายพระยอดเมืองขวางก็จะได้ผู้บังคับค่ายคนใหม่ที่แท้จริงแทนที่จะเป็นเพียงผู้รักษาการในตำแหน่งอย่างเขาแต่วีก็ดีใจไม่ลงเขารู้สึกว่าจะมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่ในคำสั่งนั้น เอกสารแผ่นต่อไปในแฟ้มนั้นเป็นรายงานที่ค่ายพระยอดเมืองขวางได้รับทางวิทยุจากชุดปฏิบัติการชุดหนึ่งซึ่งกำลังทำหน้าที่อยู่ในป่าลึก นายร้อยตำรวจโทหัวหน้าชุดส่งข่าวนั้นมาเป็นรหัสตัวเลขทั้งฉบับและเจ้าหน้าที่ได้ถอดออกมาเป็นข้อความแล้วพออ่านข้อความเหล่านั้นจบวีก็แทบสิ้นสติ ตำรวจในชุดปฏิบัติการทั้งหมดไม่ยอมออกลาดตระเวนแต่จะขอเดินทางกลับกองกำกับการได้พยายามอธิบายและวิงวอนแล้วไม่ได้ผลขอรับคำสั่งด่วนที่สุด เจ้าหน้าที่ฝ่ายอำนวยการที่สามซึ่งรับผิดชอบทางยุทธการโดยเฉพาะได้แนบเรื่องราวเกี่ยวกับชุดปฏิบัติการชุดนั้นมาด้วยทั้งหมดวีพลิกดูอย่างลวกๆเพราะทราบเรื่องราวความเป็นมาอยู่แล้วชุดปฏิบัติการชุดนั้นประกอบขึ้นและส่งออกไปตามแผนของกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจและทหารภาคนั้นมีหน้าที่ลาดตระเวนระยะยาวเพื่อค้นหาและทำลายกำลังถืออาวุธของคอมมิวนิสต์ ชุดปฏิบัติการดังกล่าวเดินทางออกไปโดยเฮลิคอปเตอร์และกำหนดอยู่ในบริเวณที่ได้รับมอบหมายเพียงสัปดาห์เดียวก็จะถอนออกมาเพื่อไม่ให้เหน็ดเหนื่อยหรือตึงเครียดทางจิตใจจนเสียขวัญแต่ในวันแรกที่ออกปฏิบัติการนั้นราษฎรที่เป็นคนนำทางตกหลุมขวากที่พวกโจรคอมมิวนิสต์ขุดดักเอาไว้ได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องนำตัวออกมารับการพยาบาลรักษาแล้วส่งคนนำทางคนใหม่เข้าไปแทน ในวันต่อมาชุดปฏิบัติการชุดนั้นซุ่มยิงกำลังของพวกโจรคอมมิวนิสต์ซึ่งกำลังจะเข้าไปปิดล้อมและบังคับเอาเสบียงอาหารในหมู่บ้านป่าแห่งหนึ่ง ฝ่ายโจรคอมมิวนิสต์ได้รับความเสียหายอย่างหนักเชื่อว่าต้องมีถึงแก่ความตายและบาดเจ็บหลายคนแต่โจรคอมมิวนิสต์ที่ยังเหลืออยู่ซึ่งมีกำลังเหนือกว่าก็พยายามนำศพของพรรคพวกและคนเจ็บหลบหนีไปได้ กองบัญชาการตำรวจชายแดนที่กรุงเทพพอใจในผลงานถึงกับส่งคำชมเชยทางวิทยุด่วนมาและวีเพิ่งจะส่งข่าวนั้นต่อไปให้หัวหน้าชุดทราบก่อนหน้านั้นเพียงวันเดียว บัดนี้วีรบุรุษได้กลายเป็นคนขี้ขลาดตาขาวไปเสียแล้วฉะนั้นหรือ วีสั่งให้เจ้าหน้าที่นำแฟ้มประวัติของตำรวจในชุดปฏิบัติการนั้นมาให้เขาดูแล้วก็ถอนใจจริงอยู่ทุกคนผ่านการฝึกอบรมมาแล้วเป็นอย่างดีและอย่างหนักนอกจากนั้นทุกคนยังเคยผ่านราชการสนามเคยปะทะต่อสู้กับโจรคอมมิวนิสต์มาแล้วแต่สิ่งที่แลดูเหมือนคุณสมบัตินั่นแหละคือจุดอ่อนของตำรวจของเขา ตำรวจของเขาอยู่ในสนามรบนานเกินไปแม้ว่าเขาจะพยายามหมุนเวียนให้ทุกคนได้กลับออกมาพักผ่อนใกล้ๆลูกเมียเสมอแต่ความคับขันของเหตุการณ์และอัตรากำลังที่มีอยู่อย่างจำกัดก็บังคับให้เขาจำต้องส่งตำรวจกลับเข้าไปสู่อันตรายจากการต่อสู้อีกหลังจากได้พักผ่อนอยู่เป็นเวลาไม่กี่วัน ผู้รักษาการในตำแหน่งผู้บังคับค่ายพระยอดเมืองขวางเงยหน้าขึ้นมองดูแผนที่บนฝาห้องซึ่งแสดงการใช้กำลังของค่ายเราก็ต้องถอนใจออกมาเป็นครั้งที่สอง กำลังตำรวจค่ายพระยอดเมืองขวางทุกหมวดและทุกชุดในขณะนั้นอยู่ในสนามและกำลังมีภารกิจทั้งสิ้นหมุดสีม่วงที่ปักอยู่ตรงที่ตั้งค่ายพระยอดเมืองขวางนั้นแม้จะเป็นรหัสแสดงว่ากำลังมีกำลังสำรองอยู่ในค่ายแต่วีก็ทราบดีว่ากำลังสำรองนั้นแท้จริงประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บหรือป่วยไข้และกำลังรับการรักษาพยาบาลหรือพักฟื้นกับตำรวจรักษาการซึ่งมีจำนวนเพียงหยิบมือ เจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการหลายคนเป็นตำรวจพิการมีขาหรือแขนอยู่เพียงข้างเดียวและกรมตำรวจอนุญาตให้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่เช่นนั้นเป็นกรณีพิเศษเพื่อตอบแทนความเสียสละของตำรวจผู้กล้าหาญเหล่านั้น วีปิดแฟ้มที่กางอยู่ตรงหน้าแล้วกดกริ่งบนโต๊ะเรียกนายสิบตำรวจผู้หนึ่งเข้ามาแล้วสั่งให้ร่างบันทึกด่วนขออนุญาตกองบัญชาการผสมเดินทางออกไปเยี่ยมชุดปฏิบัติการชุดนั้นกับให้สั่งเฮลิคอปเตอร์ตำรวจซึ่งเตรียมพร้อมอยู่แล้วที่ค่ายพระยอดเมืองขวางให้เตรียมออกเดินทางในทันที ฐานเฮลิคอปเตอร์ยังไม่ทันจะแตะพื้นวีก็โดดลงแล้ววิ่งเข้าไปยังต้นไม้ต้นที่ใกล้ที่สุดเสียงเครื่องยนต์ของอากาศยานเครื่องนั้นสนั่นขึ้นอีกครั้งฝุ่นและเศษใบไม้ใบหญ้าตลบไปทั่วบริเวณขณะที่นักบินนำเฮลิคอปเตอร์กลับขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วบ่ายหน้าไปทางทิศเหนือ นักบินได้รับคำสั่งให้นำอากาศยานเครื่องนั้นไปจอดคอยยังหมวดตำรวจชายแดนหมวดหนึ่งซึ่งปลอดภัยกว่าและจะกลับมารับวีก็ต่อเมื่อได้รับคำสั่งทางวิทยุ วีเอามือกดหมวกเบเล่สีดำให้กระชับกับศีรษะอีกมือหนึ่งคอนปืนกลเล็กเขายังไม่ออกมาจากหลังต้นไม้ต้นนั้นแม้จะแลเห็นสัญญาณปลอดภัยจากตำรวจชายแดนคนหนึ่งที่นั่งคุกเข่าอยู่หลังต้นไม้ต้นหนึ่งเบื้องหน้า รองผู้บังคับการตำรวจชายแดนมองซ้ายขวาหน้าหลังและสำรวจดูบนต้นไม้ทุกต้นที่อยู่ใกล้เคียงจนแน่ใจแล้วจึงก้าวเดินไปช้าๆด้วยความระมัดระวังแม้จะได้ใช้ความสังเกตอย่างยิ่งแต่วีก็เดินล้ำบริเวณที่ตั้งฐานชั่วคราวของชุดปฏิบัติการชุดนั้นเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ฐานชั่วคราวแห่งนั้นตั้งขึ้นโดยผู้ตั้งไม่รบกวนหรือทำลายธรรมชาติเลยแม้แต่เล็กน้อยเต็นท์สีเขียวสำหรับนอนได้สองคนตั้งอยู่ในรูปวงกลมนั้นกลมกลืนกับสีของใบไม้ใบหญ้าแล้วแฝงร่มเงาของต้นไม้จนวีมองไม่เห็นจากเฮลิคอปเตอร์ ตำรวจผู้ทำหน้าที่นำทางพาวีเดินผ่านยามเข้าไปแล้วจึงตรงเข้าไปยังเต็นท์ซึ่งวีสันนิษฐานว่าเป็นของหัวหน้าชุด วีพบนายตำรวจผู้นั้นนั่งอยู่ข้างเครื่องรับส่งวิทยุเจ้าหน้าที่วิทยุกำลังรับส่งข่าวด้วยสัญญาณมอสอยู่ ผู้รักษาการในตำแหน่งผู้บังคับค่ายพระยอดเมืองขวางคุกเข่าลงใกล้ๆหัวหน้าชุดปฏิบัติการวีรู้จากอากัปกิริยาของนายร้อยตำรวจโทผู้นั้นว่าเขากำลังจะส่งและรับข่าวสำคัญจากสถานีใดสถานีหนึ่งจึงไม่ได้แสดงกิริยาทักทายอย่างอื่นใดนอกจากกระทำวันทยาหัตถ์วีนั่งคอยอยู่อย่างเงียบๆมองดูเจ้าหน้าที่วิทยุผู้นั้นโต้ตอบกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยภาษาที่วีเข้าใจอย่างงูงูปลาปลา สักครู่หนึ่งการรับส่งข่าวก็เสร็จสิ้นนายตำรวจหนุ่มหัวหน้าชุดรับข่าวชิ้นนั้นมาอ่านอย่างลวกๆก่อนที่จะส่งผ่านมาให้วีผกคจำนวนประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คนพร้อมอาวุธรวมทั้ง บี สี่สิบ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ็ม สิบหก อาก้าและลูกระเบิดขว้างชุมนุมที่พิกัดห่างจากจุดคชสีไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณสิบกิโลเมตรเชื่อว่ากำลังจะเข้าโจมตีชุดคชสีให้สกัดกั้นและซุ่มโจมตีกำลังของผกคจำนวนดังกล่าว ขณะที่วีกำลังอ่านข้อความอยู่นั้นนายร้อยตำรวจโทหนุ่มคลี่แผนที่ออกวางรอไว้ตรงหน้าเขาแล้วพอวีอ่านจบนายร้อยตำรวจโทหัวหน้าชุดก็ชี้นิ้วลงบนแผนที่พลางรายงานชุดคชสีอยู่ตรงนี้ครับรองเราอยู่ตรงนี้ส่วนกำลังของผกคตามรายงานนั้นอยู่ประมาณเอ่อตรงนี้ครับนี่ครับที่เชิงเขาลูกนี้ถ้าจะเข้าตีชุดคชสีผกคต้องเคลื่อนกำลังมาตามทางเส้นนี้ข้ามห้วยตรงนี้เรื่องซุ่มโจมตีไม่มีปัญหาครับแต่ปัญหามีอยู่ว่า ทำยังไงถึงจะให้ตำรวจในชุดของคุณออกไปซุ่มโจมตีได้วีกล่าวต่อแล้วสั่งทันที ผมขอพบตำรวจในชุดของคุณทั้งหมดเดี๋ยวนี้ รวมทั้งฝ่ายรักษาความปลอดภัยด้วยเหรอครับหัวหน้าชุดถามอย่างเกรงใจ รวมทั้งฝ่ายรักษาความปลอดภัยวียืนยันเสียงหนักๆเขานึกอยู่ในใจแต่ไม่ได้กล่าวเสริมออกไปว่าเมื่อไม่สมัครใจที่จะปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้วก็ไม่มีความปลอดภัยอะไรที่จำเป็นจะต้องรักษาอีกต่อไปอีก